วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแน็กแจ็คสตาร์นะ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคไต่ rank กันอีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้สำหรับใครที่ถามว่าจะไต่ rank คลิปเอา combo ไหนไต่ rank ผมแนะนำสอง combo เลยนะครับ ช่วงต้น season นะครับ ช่วง four sup four sup นะครับสี่ตาสี่ sup ม้าเทนสามนอร์แมนแล้วก็หกบีดม้าเทนเปต้าเปต้านาคอนนะ คือสองเซตเนี้ย ผมคิดว่า rank คุณเล่นสองเซตนี้ไปอะยังไง rank คุณก็ขึ้นไปถ้าคุณไม่ขึ้นนี่แสดงว่ามันก็เหลือจะเชื่อครับจริงๆ ตอนนี้ได้ไกอาชิ้นแรกเลยว่ะถ้าถ้าได้ไกอาชิ้นแรกก็ได้ฟอร์เรนนะน่าสู้นะครับ แต่ถ้าได้มวยสองผมก็สู้นะเกมนี้ ก็ตามนั้นเลือดร้อยมันจะต้องมาสักรอบปะวะทุกคน เอาอีกแล้วเลือดร้อยแก เอียโมเลือดร้อยไม่เคยได้สักทีนะไม่เคยผมผมแม่งไม่เคยจะทำเลือดร้อยได้สักทีนะครับโมไปเรื่อยนะตอนเนี้ย โอเค ไม่น่าจะมีใครส่วนตัวผมนะเกมนี้ มาดิมาดิมาดิไหวปะล่ะ มาดิ ยิงอัดเข้าหน้าบัม มวยงัด ทีเดียวจบเห็นปะบอกแล้วมวยงัดทีเดียวกลับบ้านเก่าครับ เอ้าตายแล้วมึงเอ้ยฟอเรนติโนมาไม่บอก มาไม่บอกลาไม่จากเอายังไงครับเกมนี้ ผมบอกเลยเลือดร้อยจะไปไหนวะจริงๆมันต้องได้สักรอบหรอวะเลือดร้อยเชี่ยคนเราเลือดร้อย มันก็ต้องทำได้กันบ้างปะวะ มาเกมนี้ โอ้โห มาผมจะเล่นแบบรัดกุมที่สุดเลยนะตาเนี้ย เสียเงินไม่ว่าแต่อย่าเสียเลือดนะครับตานี้ มามาชนะต่อเนื่องสองครั้งและตัวโคตรแข็งนะ มาดีมาดียาวๆเอาได้ฟอร์เรนอีก ตานี้ ขายมวยก่อน ชนะชนะต้องซื้อฟอร์เรนอีกเนี่ยตาเนี้ยยังแต่ผมดูทรงแล้วไม่น่าจะแพ้ใครนะ โอ้แต่ก็ประมาทมากไม่ได้ว่ะ โอ้ชิบหายแล้วกู ประมาทมากไม่ได้ครับทุกคนใจเย็นเว้ย เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามแม่งมีฟอร์เรนสองเหมือนกันนะ แม่งเออตอนแรกผมก็ดีใจว่าเลือดจะร้อยแม่งสถานการณ์แม่งตึงกว่าที่คิดว่ะ สถานการณ์ตึงเขียด สถานการณ์ตึงเขียดตึงเขียด โอเค ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ โอเคแบบนี้ไปก่อนครับเอ่อ มีโอบดีบ้านหนึ่งโอเคของบ้านอื่นแม่งไม่ค่อยเวอร์กันมากอย่างนี้พอเล่นได้ครับ ผมต้องตั้งสมาธิดีๆไว้การที่เราจะไม่เสียเลือดเลยการวางตัวต้องถูกและตัวเรามันต้องวางตัวในตำแหน่งที่แบบว่าดีมากๆครับ โอเค แทงสวย งัด ไม่ดีละชิ้นนี้แย่เลย จริงๆชิ้นนี้คือชิ้นที่อัปยศและอดสูที่สุดครับ อืม วันแห่งอัปยศ ขึ้นเวลก่อน โอเคอ่ากรงเล็บอ๋อกรงเล็บให้ตัวนี้ก่อน อย่างน้อยได้ยิงแรงหน่อยแล้วก็ได้คอมโบดีๆหน่อย เราจะต้องเอาตัวกากๆให้ฟอร์เรนเขาแทงเดี๋ยวผมดูก่อนว่าฟอร์เรนเขาอยู่ตรงไหนกันเยอะ รู้แล้ว รู้แล้ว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 วางตรงไหนตอนนี้ตอนนี้พอพอรู้แล้วคร่าวๆว่าวางตรงไหนดีนะครับ สวยงาม ยิง สวย แค่นั้นแหละ แทงโอเค อย่านะอย่าเสียเลือดนะตอนนี้คือเราต้อง save เลือดร้อยไว้ให้ดีดีดีที่สุดนะครับ ขนาดคนมีฟอร์เรนสองยังจะไม่รอดเลยเกมเนี้ย โอ้คนมีฟอร์เรนติโนสองก็แข็งเหมือนกันว่ะ เอ้าสมุดเขียวอย่าทำให้เสียใจทุกคน เดี๋ยวก่อนไฮยาเตะโอเค โอเคได้ไฮยาเตะแล้วตัวหนึ่งขึ้นเวลหกโลฟอร์เรโนสองไฮยาเตะดาวหนึ่งปล่อยดาวกระจายได้อยู่นะตอนนี้ มา อุ้ยโอ้โหมาแล้วครับเลือดร้อยจะไปไหนวะ อุ้ย เชี่ยอย่างเอาเลย โอ้ตานี้ ตานี้เอาสุดว่ะ ทุกคนตานี้เอาสุดนะ บอกเลย เอาสุดตานี้เอาสุดตานี้เอาสุด โอเคไม่มีมีใครมีโบกปะวะไม่ได้ดูด้วย ไม่น่ามีถ้ามีเห็นแล้ว สวย สวย สวยมา สวย สวย โอเค สวย แทง สวย เอาล่ะ เอาล่ะครับ ตาเนี้ยแม่ง ตานี้แม่งเข้าเข้าใกล้จุดพีคว่ะ จริงๆ ไปแล้วครับ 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 ผมขึ้นเวลยาวๆแล้วนะ ตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนมีโบกเปล่าครับ พลาดไม่ได้นะ ตานี้นะครับ เออระเหยคือแตกนะ โอเค เราไม่เออระเหย ระวังตัวหลอกก่อนทีนึง แล้วเราค่อยโยกกลับที่เดิม step เดิมๆนะครับ ที่เราใช้ได้ทุกตา <laughs> เข้าใจว่า step เดิมๆที่เราใช้ได้ทุกตาครับ นะ ไอตัวนี้ โอเค คนนี้แม่งเล่นลูกเล่นอะไรเป็นเว้ย โอเค โอเค สวยงาม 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 จบกันเรียบร้อยครับ อีกรอบหนึ่งทุกคน ถ้าผมชนะอีกรอบหนึ่งผมจะสามารถผ่านสิบรอบแรกไปได้แล้วนะ แต่จะผ่านไหมก็อีกก็อีกเรื่องหนึ่งมา เล่นยอนอีกตัวหนึ่งด้วยมา มาย้อนใส่กรงเล็บมาให้รู้ให้แบบรู้เรื่องไปเลยเกมนี้เอาเอาให้รู้เรื่องรู้ราวไปเลยครับ เดี๋ยวถ้าผมเจออลิสผมลงสี่ซับไปเลย เกมตาเนี้ย เราทำอะไรต้องทำเร็ว เล่นเกมเร็ว ให้ว่องให้ไวมีมีเวลาแค่สิบวิอะ มา โอ้โห สบายบือสะดือโบอย่างนี้ ชิบหายแล้วกู เอ้า ฟอร์เรนแตกได้ไงอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮียฟอร์เรนแตกได้ไงก่อนเดี๋ยว โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนฟอร์เรนผมล้มล้มได้ไงอ่ะมีไกอามี support เมื่อกี้ ไอ้เชี่ยงงจริง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมผมผมใส่อย่างเดียวครับ ทุกคนสังเกตนะ ตอนนี้ผมขึ้นเวลอย่างเดียวนะ มาชนะเจ็ดรอบเดียวเดี๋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 ยวยอนหนึ่งบ้านสองบ้านโอเคกู four sup กู four sup เลย นอแมเยอะอย่างนี้ four sup เลยขอโบเคนทุกคนตอนนี้ต้องการแค่โบกเว้ยถ้าได้โบกผมบอกเลยว่าผมแบบบทยาวๆนะ จริงๆ ถ้าได้โบกคือได้บท จังหวะนี้ ซาถูโบเคนเถอะ โบเคนเถอะลูกขอร้อง โบเคนคือได้บทเลยเกมนี้ ซอยเลือดฟอร์เรนโอเคไม่เป็นไรซอยเลือดได้อยู่แต่ชิ้นที่ชิ้นต่อไปขอโบเคนโบเคนคือจบเลยชิ้นเดียวจบเลยครับเดี๋ยวหาอลิสก่อนตอนนี้ได้อลิสลงสี่ sup จบเหมือนกันอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ผมพยายามจะไม่โลนะตอนนี้นะครับ โอเคได้อลิสสวยงาม ดังคำหมายปองทุกคน นี่นี่ เอ่อ โอเคประมาณนี้ รอบหน้ารอบหน้าขึ้นแล้วก็ลงอ่า ลงอาจจะลงลงยอนรอบหน้าขึ้นลงยอนโอเคอันนี้ใส่ฟอร์เรนไปก่อน โอเคมีคนมีโบเคนเห็นแล้ว อืม โบเคนสองคน เห็นแล้ว อย่าไอ้เหี้ยเลือดร้อยกูอย่า โอ้โหโอ้โหจบ จบเลือดร้อยแตกเฮ้ยผมวางตัวดีมากเลยนะ ไอ้เหี้ยผมแพ้ได้ไงวะทุกคนผมวางตัวดีมากๆเลยนะตาเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ร้อนเลยวะ โอ้ยผมวางผมวางตัวดีมากเกมเนี้ยจริงๆผมผมไม่น่าแพ้เลย โอ้เซ็งว่ะแม่งเอ้ยหัวร้อนว่ะ วางตัวโคตรดีแพ้ได้ไงก่อนเฮียจริงๆ คืองงจัดเลยว่าแพ้ได้ไงก่อนดีกว่าครับเกมเนี้ย คือผมวางตัวแบบโอ้โหแบบ ไอ้เชี่ยแม่งไรที่ติเลยเว้ยจริงๆ คือวางตัวแบบทุกอย่างแม่ง perfect perfect ทุกอย่างอ่ะ โอ้เซ็งว่ะเกมนี้ ไม่เป็นไรครับ ตั้งชื่อคลิปว่าทำเลือดเก้าสิบก็ได้ปะวะ <laughs> มันจะไม่ได้ดิทำเลือดเก้าสิบมันจะรั่วไปหน่อยอะดิ โอเค โอ้ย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 อะไรเอ้า เฮ้ย ไอเชี่ยแพ้อีกแล้วคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เกิดเดี๋ยว สี่ซับ เจออะไรเจอบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอเชี่ยเราเราสี่ซับแต่เราแพ้เหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไอเชี่ยกูงง โอ้โห งงว่ะทุกคนเอาจริงผมผมผมอึ้งเลยบอกตรงๆกูอึ้งเลยอะตอนเนี้ย คือไอ้เชี่ยงงว่ะผมผมเอ้า เหี้ยทำไมผมโดนวะทุกคน โดนได้ไงก่อนไอ้เหี้ยงงจริงโดนได้ไงวะ เออ เฮ้ย ผมงงๆนะเนี่ยทุกคนเฮ้ยผมผมผมงงว่าทำไมผมถึงโดนวะเออถ้าใครแบบรู้ว่าผมทำไมถึงโดนฝากคอมเมนต์ด้านล่างทีนะงงนะครับ คือตัวผมก็ไม่ได้กากไงผมก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยทำไมผมไม่ไหววะแค่นั้นเอง เนี่ยดูดิ for sub support ผมก็มี ไม่ใช่ไม่มีดูดิ เนี่ย support ผมเนี่ย support ผมก็มีทำไมไม่ไหววะ เนี่ย เออรอบนี้เพิ่งจะไหวแต่รอบก่อนๆทำไมไม่ไหวงง เนี่ยยิงไม่เข้าเลยอะไรวะ เออ เนี่ยรอบเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาไหวรอบเนี้ยครับรอบอื่นเนี่ยเพิ่งมาไหว คืออะไรวะงง เชี่ยโดนจนหลอนอะจริงๆโดนโดนโดนจนหลอนเลยตอนเนี้ยผมอะ แม่งโดนตบจนหลอนนะครับจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบบ้าๆบอๆผมกดหก carry เล่นเลยนะจริงๆเดี๋ยวก่อนขาดอะไรอะขาดรู้กับฟินิกเอานะจริงๆนะผมบ้าๆบอๆผมกดเลยนะเกมเนี้ยไม่สนใจด้วย โอ้โหเรียบร้อยครับคอร์สลำกลาง เรียบร้อยดิรออะไรอะลำกลางเราก็แพ้แล้วตอนเนี้ย โอเค โอ้โห ทุกคนว่าแปลกๆปะ ตาเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะงงไอ้เหี้ยตัวผมผมผมว่าตัวผมเก่งนะแต่แพ้ ทางที่บ้านอื่นแม่งเล่นเทลแม่งเล่น มาไม่ไหวแล้ว เราร้องไปก็ไม่ไม่มีใครช่วยเราหรอกตอนเนี้ยเราต้องช่วยตัวเองเว้ย มา เลิกร้องและแก้เกมแน็ก สิ่งที่มึงต้องทำคือเลิกร้องและแก้เกม แค่นั้นแหละ สิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้คือเลิกร้องไห้และแก้เกมซะให้ว่องให้ไวเลยตอนเนี้ย ผมไม่สนแล้วผมผมบอกเลยนะผมตามผมไม่สนเลือดร้อยไม่สนอะไรแล้วผมตามล่าแค่ที่หนึ่งตอนเนี้ย ต่อให้ต้องขายวิญญาณให้กับปีศาจผมก็จะทำ ผมบอกเลย เอาจริงต่อให้ต้องขายวิญญาณให้กับปีศาจผมก็จะทำ มา ผมจะต้องขายวิญญาณให้กับปีศาจ ขายวิญญาณให้กับซาตานเหี้ยเกมเนี้ย ผมทำได้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะแล้วเกมเนี้ยมา นี่ขายด้วยซับเซิร์ฟไม่เล่นด้วยมาดินี่นี่โล โลนี่เทลสอง โลนาคอส ขายขาย แค่นั้นแหละ เนี่ยแล้วก็วางตัวให้แม่งมิดมิดชิดๆหน่อยก็ก็จบปะ แบบเนี้ย นี่ ขายวิญญาณให้กับปีศาจผมก็ต้องทำเว้ยทุกคน มาดิ เทสาเข้ากลางไม่ต้องสนพี่ไม่ต้องสนห่าอะไรแล้วไอสัตว์ตอนเนี้ย โอ้ขนาดเล่นบีดยังจะไม่ไหวเลยเหลือเชื่อว่ะ เหลือเชื่อจริงๆนะเกมนี้ ขนาดขน ขนาดเล่นโอ้ ดาโอเค เจอกันทุกคน โคตรร้อนผมบอกเลยตาเนี้ยโคตรร้อนครับมาเจอกันหน่อยมา หัวร้อนแล้วมา มาตานี้เอาหน่อยมาผมว่ามันแปลกๆแล้วตาเนี้ย งงเลยโคตรงงอ่ะแบบตัวผมแม่งไม่ไหวได้ยังไงงงจัดเอาจริงนะ มา เอาจริงแบบว่าจริงจังอ่ะ นี่ นี่นี่ นี่ เดี๋ยวก่อนไกอานาคอสหรืออะไรดีตายเกิดเออตายเกิดนาคอสเก่งสุดแค่นั้นแหละจบขึ้นเวลครับยาวๆยอนเยินไม่เล่นแม่งแล้วครับกระจอกเกิน ยอนผมไม่เล่นแล้วแม่งอ่อนจัด มา มาใกล้ๆนี่มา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 นี่มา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 นี่นาคอสมา แล้วผมโดนปลดอาวุธ อะไรอ่ะเอ้าแพ้ มาดินาคอสชนนาคอสมาดิวัดกันเลยมา มาดินาคอสชนนาคอสมาดิ มาดิมาดิทะลึ่งมาดิ ไม่ไม่สนแล้วครับไม่สนแล้วครับไปแล้วครับยาวๆครับใครจะพูดอะไรไม่สนแล้วครับขึ้นเร็วยาวๆครับตอนนี้ลุยครับ ตอนนี้เป้าหมายเราคือพุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นนะไปยาวๆทุกคน สร้อยเลือดเออใส่เทนไว้นั่นแหละสร้อยเลือดอะ เทนขาดโอเค ไหนเมื่อกี้เห็นมีคนมีม้าไหน ม้าอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นม้าแบบโอเคม้าสองดาวไม่มีทอยโอเคมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเทลสมุดจัดให้จัดมาครับ ผมบอกเลยผมจะกดเทลสมุดให้มิดเลยเกมเนี้ย ใครไม่มีทอยนะเทลแม่งยิงไม่หยุด โอเคสองโบเคน โอ้สองโบเคนวางอย่างนี้ก็เสร็จเราดิรออะไรครับ เรียบร้อยแตกหมดตานี้ชนะต่อเนื่องสองครั้งรอบสิบเก้าอีกครั้งหนึ่งเป็นสามครั้งเหลือๆเกมนี้ยังไงอะเป่าปูดจบ นี่เป็นไงล่ะงานไว งานไวไม่ต้องอย่างนี้ทุกคน ไม่เขาเรียกว่างานไวไม่คุยให้เสียเวลาครับ ไปแล้วนะโอเคฟินิกเก็บครับขึ้นเวลครับโลครับลงครับทำ buff ครับขึ้นเดี๋ยวจบรอบนี้ปุ๊บรอบยี่สิบจบขึ้นเก้าลงหกบีทแล้วก็ปิดเกมแม่งให้จบครับ คือบอกเลยตอนแรกจะทำเลือดร้อนแต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ ร้อนสื่อๆนะผมบอกเลยเป้าหมายผมตอนนี้คือ combo ไม่สนเลือดไม่สน content ไม่เอาแล้วจะเอาหนึ่ง มา มาใครใครต้านเราอยู่จัดมาเลยตาเนี้ยใครใครต้านเราไหวจัดมา มา ขอโหด ขอโหดตอนเนี้ย ขอโหดด้วยมาจัดมา มา มาหมึกเหรอ มาดิหมึกเหรอมาดิ นี่ไงมาดิ มาดิไหวปะล่ะ มานี่มาใกล้ๆหน่อยมา มาใกล้ๆหน่อยมาชนะต่อเนื่องสามครั้งแล้วมา มาพอดีมาโอ้โห ช่วย ช่วยช่วยช่วยมาใกล้ๆหน่อยทีเถอะว่ะตอนเนี้ยจริงๆช่วยมาใกล้ๆเถอะตอนนี้ได้บั๊กแล้วด้วยครับทุกคน ผมจะรีบปิดเกมนี้ให้เร็วที่สุด จริงๆมาวัดกันไปเลยครับจังหวะเนี้ยบีเจอบีอะไรเจอเจอดงเจอดีเจอสี่เจอสาเจอซูเจอเซสเอาหมดจังหวะนี้สตันโอเค ยัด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  ยัด นาคอสลำสวย โอเค ตัดเลือด เดี๋ยวค่อยคิดว่าใส่ตัวไหน ขึ้นดูทุกคนดูนะ ลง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 ซื้อม้าลงม้า ซื้อเทลลงเทล ลงเทน เอาเทนลงแล้วก็เอาเทนออกแล้วก็เล่นเป็นม้าแค่นั้นแหละจบ ตัดเลือดไม่รู้ครับระบุดใส่ม้าไตเกิดใส่ม้านี่ตัดเลือดใส่เทล โลอีกโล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 ไม่เจออะไรปล่อยครับตอนนี้ อีกที อีกทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึงไม่เจออะไรครับพอแล้ว จบรอบนี้ขายบัคทำเงินยี่สิบ จบมาดิ แล้วแล้วคนนี้ทำอะไรเนี่ยทำไมไม่เอาโอฟใส่เบต้าวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไมคนนี้ไม่เอาโอฟโอฟใส่เบต้าวะงง ขายก่อน ผมขี้เกียจจะมางงอะไรแล้วครับทุกคนครับผมซอยอย่างเดียวตอนนี้ หน้าที่ผมคือซอยซอยให้ซอยให้ยับตอนนี้มาหมดจบโอเคปิดเกม โอเคมาเหลือสี่เทเหลือสองขายเทนก่อนตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเทคนิคยืมเงินนะ เทคนิคยืมเงินนะครับมา ตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันใครจะเอาเราลงอ่ะช้างเหรอเคช้างมีไกอา ม้าไม่มีม้าไม่มีทอยแต่ว่าแม่งมีช้างล้างอันนี้ตายเกิดอันนี้ปะวะ สร้อยเลือดนาคอส จัดไปสร้อยเลือดสร้อยเลือดโอ้โห สร้อยเลือดเทลไกอานาคอส เมื่อกี้ผมลืมเอาสร้อยเลือดออกนะครับ โล โล โลโล โล โล โลอีกทีหนึ่งพอแค่นั้นแหละ อาจจะต้องขายเทนทิ้งนะเกมนี้ดูจากดูจากของดูจากอะไรแล้วก็สภาพสภาพก็น่าจะประมาณนั้นแหละ โอเคแค่นั้นแหละจบ วางตัวดีทุกอย่างเลยครับไม่คิดว่าไม่น่าแพ้ใครนะตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าไม่น่าไม่น่าแพ้ใครแล้ว การวางตัวอะไรก็สมสมดุลสมดุลทั้งหมดนะตอนนี้นะครับ สมดุลทั้งหมดเลย โอเค ชนะแล้วบ้านนี้แตกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็แตก แตกแล้ว อะไรไปรอดอ่ะ สวยโล โล โลทีนึงได้เทลโลทีนึง อีกทีนึง แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยโลอีกทีเดี๋ยวค่อยโลอีกทีนึงครับ ตอนนี้เทลเหลือห้าตัวผมมีโอกาสที่จะเจอเทลสามดาวแต่ว่ารอบหน้าค่อยว่ากันเว้ย อันนี้ หลังรอบยี่สิบสามผมต้องดันตัวขึ้นหน้าแล้วว่ะทุกคนอ๋ออันนี้สองโบเคนใช่ป่ะโอเคงั้นพอรู้แกวแล้วแบบเนี้ย ถ้าสองโบเคนก็ไม่ยากแล้วล่ะแบบเนี้ย เราสังเกตแค่บ้านนี้แตกคือจบเลย โอเคเขาไม่ขยับ เขาไม่ขยับเขาก็แตกไงง่ายๆเลย อืมแค่นั้นเลยครับ อืม เนี่ยดูดิ เนี่ยนาคอสผมคอยตัดคอยตัดเรื่อยๆอ่ะนาคอสผมคอยตัดเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยนาคอสผมคอยตัดเรื่อยๆเห็นปะ เนี่ยนาคอสผมมันลำตัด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 เห็นปะคือเขาจะสู้เราไม่ได้เว้ยเพราะนาคอสผมมันลำจังหวะดีกว่านะทั้งแบบว่ามีไกอาทั้งอะไรด้วยนะครับตอนนี้คือผมแบบว่า ปีแตกจัดๆนะ นี่นี่โลโลอีกทีนึงโอเคไม่เจอหลังรอบยี่ห้าเทให้หมดทุกบาททุกสตางค์ต่อไปเจอบ้านนี้ บ้านนี้ดันตัวขึ้นหน้าได้เลยนะดันมาขึ้นหน้าดันหมึกขึ้นหน้านะครับ เอ่อ โอเคประมาณนี้ โอเคชนะแล้วแค่นั้นเลยง่ายๆเลยเกมนี้ easy easy เกมเลยครับ จบแล้ว จบแล้วจบแล้วจริงๆเรียบร้อยครับขายขายโอเคหลังรอบยี่สิบห้าเราค่อยเทเทอีกทีหนึ่งครับทุกคนเพื่อความมั่นใจในการหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้คือเทลผมสามดาวแน่ๆคือเทลผมสามดาวแน่นอนครับ หลังรอบยี่สิบห้าผมต้องมีประมาณเอ่อเท่าไหร่วะยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบอะไรประมาณนี้โอเค ประมาณนี้ไปก่อน นิ่งๆไว้ครับ ต่อไปเราเจอบ้านนี้เอ้ยต่อไปเรากลับมาเจอบ้าน Knight บ้าน King Knight เอ่อเอาม้าหลบเปต้าเปิดเป่าเขาได้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากมายครับ เอาตัวนี้วางนี่ครับแค่นี้ กล้วยกล้วย คือความความห่างชั้นของการเล่นบีดอ่ะมันอยู่ที่จังหวะการวางตัวด้วยทุกอย่างเลย การใส่ของก็มีผลทุกอย่างไม่มีผลหมดครับการใส่ของการวางตัวการล่อเป้ากลาง อะไรแบบนี้ทุกอย่างแม่งมีผลเลยของถามว่าของเขาดีไหมก็ไม่แย่ ก็มีมีสองโบเคนมีโอฟอะอะ ของเขาไม่แย่ แต่ผมจะรับมือคนที่มีโบกได้สบายอยู่แล้วครับถ้าเกิดเขาไม่เป่าเหลี่ยมถ้าเกิดเขาคิดได้ว่าต้องเป่าเหลี่ยมผมนะผมอาจจะแย่ ผมแต่ผมอาจจะมีวิธีแก้คือการเอาไกอาไปใส่เป็นเทลแทนแล้วทีนี้เทลผมก็จะยิงไม่หยุดเลยเว้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ ได้เป็นสร้อยม่วง สร้อยม่วงกับตัดเลือด ถ้าให้ผมคิดตอนนี้ผมใส่ใส่เบต้าไปก่อนโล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 เทลสามจบกันฉันรักเธอโลโลโลเบต้าสองโลโล มาไม่สองปล่อยแม่งครับมาตัวเดียวผมก็พอแล้วมา เทลสามสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนที่ผมบอกนะเมื่อกี้เลยไกอา ซอยเลือดใส่เบต้าแค่นั้น แล้วก็บ้านนี้สองโบเคนใช่ป่ะ เดี๋ยวดูผมทำอะไรให้ดู ดูนะผมแก้ผมแก้ทุกอย่างหมดแล้วครับ ผมแก้ทุกอย่างหมดแล้วดูทุกคนดูแล้วกัน ทุกอย่างที่ผมแก้คือมันคือชัยชนะของเราเว้ย เนี่ยดูดิเห็นปะ คือผมขยับเปต้าไปเป่าม้าผมเอาเทลมารับหมึกผมเอาทุกอย่างแบบสลับฝั่งกันอะ บ้านนี้ก็แตกหมดครับไม่มีใครชนะเราได้นะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบอกเลยว่าผมโคตรจะร้อนนะต้องเล่นบีดเลยนะครับตอนแรกจะทำเลือดร้อยไปไปมาแม่งไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วจริงๆครับต้องเอาจริง เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ